เช้าวันใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เริ่ม จะออกเดินทางแล้วนะครับ
ไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
จุดเนินแรกที่เราจะขึ้นกันนะครับก็คือเนินนี้ นี่พอพอ
มาฟังเสียงด้วยมาเบาเขียงใกล้ๆใกล้ๆฟังเสียงใกล้ๆเลย
ใครทิ้งกูเป็นหมา
ตัดติ๊กเกอร์เฮีย
ข้างบนน่าจะมีปัญหากันนะครับข้างบนน่าจะติดกัน ร่องไหนเมื่อกี้ร่องเนี้ยนะ มีแดงร่องเนี้ยเหรอ
ตลอดแนว
เดินเดียวเดินเดียวไหม
นี่เอามอนี่มอเดียวเนี่ย แล้วเอาหินก้อนนั้นมาวางเนี่ย วาง
ไม่ขุดอ่ะ
ขวามันก็ฟาดเลยอ่ะมันส่งไม่ได้ ถ้าจะขุดก็ต้องขุดเนินตรงนี้นั้นนะ
พี่แดงเราไป ขึ้นเลยขึ้นเลย โหนโหน
โหนไหม
โหนดีกว่าโหน
โหนซ้ายดิกบโหนซ้ายกันหน่อยดิ
โหนดีกว่า ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย นี่ของเฮียนันนะครับ เดินมาเนียนๆเลย พอพอลุงอะไร อันนี้พี่แดงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เรียบร้อยแหม อย่าเลยอย่าเลย
ไป ไป นิด ไปลงมาลงมา ไปหน่อยซ้ายไปเออขวา ทีละน้อยทีละนิดไป ไป ไป ขวาไปลงไป ไปดิขึ้นนี่แล้ว ขาขึ้นขวาไป เกิดซ้าย นี่เกินแล้ว เออไป ไป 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 ขวา ขวา ขวา
ขวาขวา บอกแล้ว บอกแล้วซ้ายซ้าย
ไป
แล้ว
โอ้โหตอนโหนไม่ถ่ายเลย
ถ่ายอยู่แหม ไอ้จินทำอะไรขึ้นเหรอไอ้จิน
ยังใหญ่ยังใหญ่
ตามร่องมาเถอะ ไปไปไป
ไอ้ภูไอ้ภู
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ตุ๊ก
อ๋อเสียตุ๊กเสียตุ๊ก
เออเหี้ยเดี๋ยวลืม มันมันหนีร่องอะมันหนีร่องมันยิ่งลงอะเนี่ย
เออ ตามร่องไปเลย ยก
ขวา ขวา รถมันสูงวะเนี่ย
โหนโหน
กบเชื่อหัวน่ะ ไหวป่ะให้พี่จ่อไหม
พอพอโหน
โหนโหน
โหนเร็วกว่าโหนสองคนน่ะ
กบโยก
อีกอีก
แล้วโยกพร้อมกันน่ะ
ไม่ลงมามุมเกินนะ เอาวินมาครับ
บินมาบินมาอ่ะผมไล่เองอยู่แล้วนะ
ครับเอาโหได้บอกว่าเดี๋ยวกันขยมไปมันนี่
อ่า
ขวาไปดิอย่าหนีร่องดิเออไม่ต้องไปฝานมันซ้ายมา
เดี๋ยวผม
บอกมันจะเดิน
แล้วก็ แล้วก็ท่านรองอ่ะ พี่กบถอย
ไปไปไปเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ เอา
ถอยไหม เอาคนมาโหนนะพอ
ขวาดิเออ อยู่ในป่าก็จะโดน ถ้าขึ้นถนนแล้วจบ
เดินค่อมร่องมาสบายเลยนะ
โอ้โห แต่บอย
เนียนเดินเนียน ช่วยกันโยนดีกว่า
อีกคนอีกคน
เมื่อไหร่
โอ้โห ทำไมวะ